กลายเป็นประเด็นดราม่าท่ามกลางวันเกิดของทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะพี่น้องออกมาตัดพ้อรัวๆถึงประเด็นนี้ ผมทำผิดอะไรค่ะ คือวันนี้นะคะที่นั่งอัดอยู่ตรงนี้คือวันที่เก้ามิถุนายน ตรงกับวันจัดวันเกิดของทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ตรงกับวันคล้ายวันเกิด ยังไม่ถึงวันเกิดนะคะ แต่มีการจัดก่อน แล้วทีนี้ต้องขอ Happy Birthday ล่วงหน้าก่อนแล้วกันก่อนที่จะเข้าเนื้อหาก่อนจะไปหน้ามาหลังเนาะ Happy Birthday ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะ ขอให้มีความสุขมากๆ แล้วก็เชื่อว่าทุกเรื่องจะผ่านไปได้ดีค่ะ ประเด็นเรื่องลูกไม่จบไม่สิ้นค่ะทุกคนไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ ช่วงเช้าที่ผ่านมาของวันที่เก้านั่นเอง ทางแม่นกก็ออกมาตัดพ้อเช่นเดียวกัน คนก็โยงประเด็นไปหาทางอดีตภรรยา นั่นก็คือแพรวพราวแสงทองที่ไม่อนุญาตให้ลูกมาในวันเกิดในวันนี้วันที่เก้ามิถุนายนนะคะ ต้องบอกว่าประเด็นดราม่าที่มันเกิดขึ้นจู่ๆผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ออกมาตัดพ้อท่ามกลางความสุขในวันเกิดเชื่อว่าลึกๆแล้วเศร้าใจแน่นอนค่ะทุกคนคือมันเป็นวันสำคัญอีกหนึ่งวันหนึ่งปีมีครั้งเดียวหนึ่งปีมีหน แต่คนสำคัญที่สุดในชีวิตของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กลับไม่ได้มาในงานนี้ค่ะ ในช่วงเช้าของวันที่เก้ามิถุนายนทางแม่นกโตเกียวมิวสิกได้ออกมาโพสต์โพสต์หนึ่งทิ้งไว้ สิบสอง ชั่วโมงที่ผ่านมาบอกว่าตื่นเช้าเพราะว่างานลูก ร้านคอยยุใสให้คอยให้แน่เถาะ ก็ประมาณว่าวันนี้นี่ตื่นเช้าเพราะว่าเป็นงานวันเกิดของลูก ตื่นมาก็ถามหาหลานหลานอยู่ไหน ให้ฉันร้องไห้หน่อยเถอะ เพราะว่าหลังจากที่มีการออกมาตัดพ้อนี้แล้วทำให้หลายๆคนเข้ามาส่งกำลังใจไปทางแม่นกเยอะแยะมากมายค่ะ ทุกคนบอกว่าสู้ๆค่ะแม่อ่านจบบรรทัดสุดท้ายน้ำตาแตกเลย ในเรื่องนี้บอกว่าให้แม่นกอดทนกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นฮักลูกฮักหลานส่งกำลังใจให้แม่นกค่ะ บอกแม่นกปล่อยวางในเรื่องนี้ เข้าใจหัวอกเหมือนกัน เพื่อนว่าฮักหลานหลายนะคะ ทุกคนแต่ในเรื่องแบบนี้มันเกิดเหตุแบบนี้แล้วก็เป็นฝ่ายที่ต้องหนักแน่นเองสำหรับเรานะคะ เดี๋ยวโลกก็จะหมุนไปเองจ้าส่งกำลังใจให้ทางแม่นกค่ะ เป็นกำลังใจเยอะแยะมากมาย นี่ก็ถือว่าเป็นการเกิดดราม่าอีกนะคะ เป็นการส่งกำลังใจนั่นแหละคือออกมาตัดพ้อแล้วหนึ่งนะคะสำหรับทางแม่นกโตเกียวมิวสิกค่ะ หลังจากนั้นไม่นานท่ามกลางการจัดวันเกิดแสงสีเสียงอย่างสวยงามในทีมสีม่วงในวันนี้ วันเกิดผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เป็นการจัดงานเลี้ยงที่ใหญ่โตอลังการ ระดับแบบ วี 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 ไอ พี เลยก็ว่าได้ค่ะทุกคน แต่ก็ไม่วายที่ทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้ออกมาตัดพ้อท่ามกลางวันเกิดของตนเอง มีการพูดประเด็นไปถึงทางลูกๆค่ะ ในประเด็นที่ว่า ทำแบบนี้ก็ผิดใช่ไหม ก็ผมผิดอะไรนี่แหละ คือทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้โพสต์ทาง เฟซบุ๊ก ทิติวุฒิวารุณบอกว่า วันเกิดปีละครั้ง ก็อยากให้ลูกทั้งสองได้มาอยู่ในโมเมนต์พิเศษ มันผิดหลายยุติครับนะคะ ก็บอกว่าวันเกิดเนี่ยหนึ่งปีมีแค่ครั้งเดียว มีแค่หนเดียว ก็หวังว่าคาดหวังสุดใจว่าอยากให้ลูกๆทั้งสองคนน้องนาริตะและน้องโตเกียว มาร่วมงานวันเกิดในครั้งนี้ แล้วทิ้งประโยคทิ้งท้ายบอกว่ามันผิดหลายยุติครับนะคะทุกคน เพราะว่าก็เกิดประเด็นเยอะแยะมากมายในช่วงที่ออกมาไลฟ์สดบอกว่าทางฝ่ายแม่ไม่อนุญาตให้ทางลูกๆมาในวันเกิด ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โทรไปถามโทรไปอนุญาตแล้วทักไปขออนุญาตแล้ว แต่ว่าเขาไม่อนุญาตนะคะ เพราะว่าเขาก็เป็นคนเลี้ยงเนาะ แล้วก็ด้วยความที่ว่าเขาให้เหตุผลว่าวันนี้วันเกิดเนี่ยวันจันทร์วันที่จัดวันเกิดมันตรงกับวันธรรมดา ซึ่งลูกๆได้มีการไปโรงเรียนค่ะทุกคน แล้วก็ยังบอกอีกว่าวันเกิดผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไม่ได้จัดตรงกับวันเกิดแท้จริงก็เลยไม่ให้มานะคะ เป็นการจัดล่วงหน้า ทั้งๆที่สามารถจัดตรงกับวันจริงได้ ถ้าตรงกับวันจริงเนี่ยให้มาแน่นอน ให้ขาดเรียนมาแน่นอน แต่นี่มันไม่ใช่วันเกิด มันแค่การจัดงานเลี้ยงวันเกิดล่วงหน้าค่ะทุกคน คือนี่ก็คือเหตุผลทางฝ่ายของแม่นะคะ ให้เหตุผลแบบนี้ออกมา แล้วหลังจากที่ทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้มีการออกมาโพสต์ตัดพ้อกลางงานวันเกิดของตนเอง เป็นการถ่ายบรรยากาศงานสุดหรูอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ หลังจากนั้นนะคะทำให้กระแสตีไปทางแพรวพราวแสงทองบอกว่าคิดอะไรอยู่เป็นแม่ภาษาอะไร แล้วเรื่องนี้เชื่อว่าไม่จบง่ายในเมื่อทางพ่อก็มีสิทธิ์ในตัวลูก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย เพราะว่าเขาได้มีการไปยื่นคำสั่งต่อศาลแล้วว่าขอปกครองลูกให้เท่ากับแม่ มีสิทธิ์ในตัวลูกเท่าๆกับแม่ค่ะทุกคน มันคือวลีเด็ดเลยนะคะสำหรับเรื่องของผัวเมียทะเลาะกันผัวเมียแยกย้ายกัน ลูกคือตัวประกัด นี่คือคำที่ชาวเน็ตได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องนี้ค่ะ ทางด้านชาวเน็ตที่ได้เข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์ของทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้มีการบอกว่าสำหรับเรื่องนี้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไม่ผิดหรอกค่ะ แต่ผิดที่คนคนนั้นเขามีอคติเห็นแก่ตัวเลยทำให้ทุกอย่างเป็นแบบนี้ เพราะเขากลัวว่าเราจะมีความสุขกว่าเขา วันเกิดปีนี้ขอให้น้องบิ๊กจงมีแต่ความสุขเฮงๆร่ำๆรวยๆนะคะ หลายๆคนเข้ามา happy birthday เยอะแยะมากมาย คนเราต่างความคิดกันค่ะบอส ทำได้ก็แค่ทำใจกับคนแบบนี้ฟ้าจัดสรร สักวันฟ้าจะเปิดให้บอสกับลูกๆได้อยู่ด้วยกันตลอดไป ทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไม่ผิดค่ะ แต่มันผิดคนที่ไม่ดีเอาลูกมาเป็นตัวละครในการแสดงเรื่องนี้ บอกเลยว่าอยากเอาชนะค่ะ มันไม่นึกถึงความสุขลูกเลยนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ วันเกิดเราทำตัวให้มีความสุขอย่าได้ไปแคร์ ประเด็นนี้ทำให้คนโยงไปทางอดีตนั่นแหละค่ะทุกคน บอกว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไม่ผิดเลยนะคะ เพราะว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ออกมาตั้งคำถามว่า มันผิดเหรอกับการที่อยากให้ลูกมางานวันเกิดที่หนึ่งปีมีครั้งเดียว เอฟ ซี ก็บอกว่าไม่ผิดเลยนะคะ ส่งกำลังใจกันด้วยซ้ำ เพราะว่าคนที่ผิดคือคนที่อาจจะมองไม่ถึงความรู้สึกลึกๆของเราว่าเหตุผลที่เราอยากเอาลูกมาไม่ใช่เพียงแค่อยากให้ลูกสนุกหรือว่าอะไรเลย แต่เพียงแค่อยากให้ลูกมาเห็นมาร่วมงาน แล้วอยากมาถ่ายภาพบรรยากาศ วันเกิดพ่อ เพราะว่าเห็นว่ามีการถ่ายวันนี้ทั้งพ่อของบอสบิ๊กทั้งแม่ของบอสบิ๊กก็มาเช่นเดียวกันค่ะ ก็เลยทำให้คนเข้าไปคอมเมนต์เยอะแยะมากมายสนั่นหวั่นไหวว่าถ้ามีลูกอีกสองคนครอบครัวคงจะอบอุ่นและก็ครบครันมากกว่านี้ค่ะทุกคน คือก็เป็นการออกมาโพสต์นี่แหละค่ะ ส่วนมากก็ส่งกำลังใจทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไปเยอะเลยทีเดียวออกมากอดผ่านทางโลกโซเชียลเลยค่ะ หลังจากที่เกิดประเด็นนี้ออกมา เชื่อว่าแต่ละคนมีความเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าเอิ่มมี เหรียญมีสองด้าน มีเหตุผลของตนเองนะคะทุกคน เยอะแยะมากมายสำหรับดราม่านี้ ก็ถือว่าวันนี้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งวันแห่งความสุขของทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็แล้วกัน ไม่อยากให้ออกมาเศร้าเนาะ การที่อยากให้ลูกทั้งสองมาแล้วมาไม่ได้ก็รอวันเกิดปีหน้าก็แล้วกัน หรือว่าวันพิเศษที่สามารถไปรับลูกๆอยู่ที่รังสิตมาหาได้ อันนี้ก็รอไปนะคะ ก็ถือว่า เป็นการออกมาโพสต์ให้เราได้ตื่นตระหนกอีกครั้งหนึ่งสำหรับชาวเน็ตออกมา เป็นเรื่องดราม่าที่ตอนนี้หลายเพจที่แบบว่าเอาไปทำข่าวเนี่ยก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ไม่ได้ผิดอะไรนะ ทำไมถึงเป็นแบบนี้ แต่เราก็ต้องเข้าใจฝ่ายแม่ด้วยว่าเขาให้ข้อเสนอมาว่าพูดผิดค่ะ เขาให้แบบว่าเหตุผลมาว่า วันนี้มันไม่ใช่วันเกิด